<laughs> นี่
เดี๋ยวที่อยู่ในกลองกันหนัง
ค่ะ
<laughs>
วันนี้มาปอกมะพร้าวกันอืม บรรยากาศรอบข้าง
เดี๋ยวใจ
<laughs>
นี่มาถึงเว็บเดียวมันเห็นเร็วว่ามันนี่เล่นปรือ
โอ้ยเนี่ย
ความตุ้นของเด็กใจ
<laughs>
เออเลยมั้ง มาถึงเดียวแป๊บเดียวนี่ งาน
เอ้เป้รถน้อง
มันเอของเรามันอย่างทำให้มันดีเลยเราว่ามันไม่ทนมากมันแต่ยิ่งยิ่ง
<laughs> เป็นใต้ในที่ตอนปอกพร้าว
นี่คือไม่ไม่ตอนนี้เหลือไปยังนี่
เริ่มแล้วค่ะ
เออ
ออกได้เลย
อ่า
ในจะเอาวิธีเนี่ย ค่ายค่ายวิธีเนี่ยความต้นให้เขาเว้นโดยวิธีธรรมชาติ
อืม อืม เดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีนี้แหละ การโทนกันได้อยู่ใน YouTube พี่
มันจะเร็วด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็วิธีการหาเงินมันก็ง่ายเพิ่มมากขึ้น
ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาจะติดต่อหน่วยมาเองทาง Google ตอนนี้ก็ใส่ข้อมูลทาง Google หมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวทาง
อืม
Google เขาจะติดต่อขอเลขบัญชีมาเอง
อืมนี่นี่พูดได้ไหมเราว่ามันติดอยู่ในกล่อง
ไม่เป็นไรค่ะพูดได้
อืม
มันก็ติดนั่นแหละ
อ๋อติดไม่ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นการพูดคุย
อ๋อ
ระหว่างการทำงาน
ไม่ได้พูดเป็นบางเรื่อง <laughs> ไอ ไอลิดเปล่านี่มันไม่ใช่ลิดได้ทุกคนนี่ไม่ใช่ทุลิดนะมันคลาดลือคลาดไอ้นี่อีทิมพุง ตามว่า เกิดเป็นลูกชาวทวนพราวเลยไม่กล้าครับ แต่ในคนแต่ก่อนเขาเลี้ยงลูกมันไม่เหมือนสมัยนี้นะแม่เลี้ยงโดยวิธีการไปช่วยทำงานแม่ แต่อันตรายก็แม่ทำ
ค่ะ
ซึ่งก็ว่าถ้าอยากอีทำงานดีๆเออหน่วยฮักไปเลยก็ได้ฮักออกก็ได้เออฮักก็ได้ระวังทิมตัวเองแล้ว เออ ไปทำนาไปทำสวนไปทำอะไรก็ตามนะซึ่งถ้าถ้าอยาก อยากอีทำงานบ่ายๆเรียนหนังสือนะซึ่งถ้าว่าไม่ ถ้าไปเรียนหนังสือทุกคนทำงานแบบนี้ซึ่งเราต้องแคบเรียนหนังสือเพราะมันเหนื่อย เดี๋ยวตัวเองจะไปได้นี่
จบที่บริหารที่รัฐมงคลตรงข้า
จะไปอยากดี
ค่ะ
แต่ว่าใจ ที่ไม่ได้ทำงานอ่า
ที่ว่าใจไม่ได้ทำงานพอแย่เป้
อันนั้น อย่าขึ้นนั่นลูกน้องน้องน้อง
เป้ น้อง
ลงมาลงมาลูกลงมา อันนี้ตัวเล็กมันขึ้น มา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 เล่นข้างใน เออเออ มาลูกมามามา มาเล่นข้างใน ถึงไอ้นี่ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะตั้งตัวได้แถมเร็วด้วยเอามารายการขาขายนั้น
อืม
มันจะได้เยอะ ตามหน่อยนมครกนี่ครึ่งต่อครึ่งไหมหรือว่ามากกว่าครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งไม่หน่วยว่าเดี๋ยวนี้ใช้ต้นทุนหน่วยก็ใช้เยอะพอเราเลือกแต่วัตถุดิบดีๆ คัดสรรเองทำเอง
อืม ได้แต่อย่างน้อยครึ่งหนึ่งได้นะคุณตำนมก็บอกว่าครึ่งหนึ่งได้
ไปมดค่ะลูกจ้างเยอะ
อ๋อเออนะ
หลายคนช่วย
เออเออคือ
แต่ในตำมัน
ทำคนเดียวผู้ได้ลำเนย
ค่ะ ที่จริงไม่จำเป็นหรอกจ้านะตู้แกช่วยสักคนนี่ จบ
ขี้เมาไหมนี่เบานี่นี่
หืม
ตัวนี่ขี้เมาไหม
เป็นคนที่ว่าไม่โอเคอะนะวะ
ไม่ใช่เมาไหม
แฟนนี่เป็นคนไม่ค่อยโอเค
ไม่ใช่เมาไหมที่ทำจริงๆเรื่องเมาไหม
ไม่มาเมาไม่แต่แกเป็นคนเดียว ไม่ไม่ใครเดียว ไม่อยาก
ไม่ใช่คำพูดแต่ว่าเมื่อคุณเมามัน
ใช่พูดไปแหละคือคนที่ว่าถ้าพูดอะไรถ้ารอยก็ไม่รู้ตึงไหมบางที
อืม
จะหลอกว่าผม
อืมไอ้ค่ะค่ะไม่ใช่คือเราก็ไม่เคยสัมผัสถึงบอกเลยแต่ว่ามาเป็นระดับเรา
แกเป็นคนที่ว่าเนียนละเอียด ละเอียดละเอียดจนว่า
จะบัว จะบัวนี่เป็นคนที่ใจถึงนะเป็นคนที่ว่า พูดได้พูดจริงจัง
หนุ่ยทำอะไรหนุ่ยทำจริงจัง หนุ่ยเป็นคน
เราจะไม่เราจะไม่ไล่เรื่อง
มัน
ถึงมันพูดมากเกินไปน้องน้องพาน้องเร็วรถลงเข้ามานี่เข้ามานี่รถมาลูก คนเล็กมานี่ลูกคนเล็กมานี่ คนเล็กมานี่โอ้ยโอ้โกรธดอนดอนเข้ามาลูก
มาเร็วรถมาเต้รถมารถมา
นาเจนขับรถเออมาอันได้แล้วพ้นแล้ว คือ มันพูดมากแต่ว่า แต่ว่าเออมันไม่